เขานัดสถานทูตเรียบร้อยนะวันนั้นอะ พอมาถึงสถานทูตใช่ไหมเอาเอกสารไปสถานทูตสถานทูตบอกว่าเหมือนพี่ออนพูดเดะเลย เหมือนพี่ออนพูดเดะเลยต้องเอาเอกสารพี่ออนไปรับรองไม่ปลอมแปลงก่อน แล้วส่งไปเยอรมันก่อนโน่นนี่นั่นมันถึงจะถูกต้อง เงียบกิ๊บ ถึงเวลานั้นอ่ะพี่ออนใส่อัดเต็มเลยค่ะเต็มคาราเบลเลยใส่ไปเลยว่าเวลาวันหลังอะฟังฉันมั่งเวลาฉันบอกอะไรนะฟังฉันมั่งเพราะว่าฉันอยู่ประเทศไทยฉันหาข้อมูลมาแล้วฉันถึงบอกคุณว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ฉันรู้ว่าคุณมั่นใจในตัวเอง แต่บางทีมันก็ต้องเชื่อฟังกันมั่งโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเท่านั้นแหละอ่อนลงเลย นี่มันต้องได้อย่างนี้ ถ้าไปทะเลาะกันตีกันตาย เป็นอย่างนี้จริงๆหนุ่มเยอรมันอะ เหมือนมุกอ่ะเกือบไม่ได้แต่งเกือบสูญเสียผู้ชายดีๆไป <laughs> เป็นทุกคนพี่ออนเนี่ยว่าคนจะแต่งงานจะจดทะเบียนหรืออะไรก็ตามมันเหมือนพระกำลังจะบวชแล้วมีมารมาผจญอ่ะ จากไหนไม่รู้เหมือนกันนะภาษาเยอรมันไม่รู้พูดผิดหรือพูดถูกพูดไปแบบ โนมาละไลเซอีอะเคเลนเฟียปะป้าปะป้านี่คืออีโมไฟติ้งไฟติ้งอีโมคอนโทรแวคอนโทรแวฟิมี อิมโซฟีอะเคเลนว่าหุ้มดูนี่ฟ้า ก็คือแบบพูดไปอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะ แล้วก็เดินมาเอามือมาจับหัวเราแล้วก็หอมแก้มอ้อนตัวบานนี่ หอมแล้วบางทีเราบ่นมากๆจุ๊บเราเลย <laughs> ไปไม่เป็นเลยทีนี้จุ๊บไม่ปล่อยด้วยนะ จุ๊บค่ะจนกว่าเราจะหยุดพูด <laughs> มันต้องหาช่วงจังหวะทุกคน มันต้องมีช่วงจังหวะที่เราต้องเข้ามันถ้าเขาทำผิดแล้วเขาทำถ้าเขาทำไปแล้วมันไม่ได้ดั่งใจอย่างที่เขาพูด พอจะได้เวลาเราใส่เลยค่ะมันจะเป็นโอกาสของเรานั่นแหละเขาจะฟังเราทุกอย่างเลย สวัสดีค่ะ